ครับวันอยู่กับผมนะครับณพัช.ต Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถแมคโครนะครับ คันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับ หลายคนอาจจะมีแล้วแหละ แต่ผมยังไม่มี ก็เลยจะมาดูรถแมคโครนะครับ อันนี้ก็เล่นได้หลายอย่างเลย อันนี้ก็หันได้ แล้วเปิดประตูแป๊บ ก็เปิดประตูได้นะครับ แล้วก็เอาเกียร์ลง เปิดด้านหลังเรื่อยๆ รายละเอียดของเครื่องก็จะประมาณนี้นะ ยังไม่ค่อยเหมือนจริงมากครับ ต้องตามสีหน่อย เดี๋ยวผมจะแต่งนะ แล้วผมจะทำคลิปแต่งรถมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูคลิปรถเดิมๆก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูครับ อันนี้หากระจกไม่เจอมันอยู่ในกล่องนะครับ กระจกนี้ พอดีผมซื้อมาเขาแถมสติกเกอร์ให้ด้วยครับ สามอัน อันนี้ก็เป็นกล่องของมันครับ มีรุ่นล้อกับรุ่นธรรมดาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่งให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ